อ่าสวัสดีนะคะนักเรียน ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่เรื่องเรื่องของชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำเราเรียนไปแล้วคือคำนามคำสรรพนาม วันนี้เราจะมาเรียนคำกริยานะคะ ก็ให้นักเรียนหยิบหนังสือหลักภาษาที่มีรูปเด็กนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เปิดหน้าห้าสิบห้า เรื่องคำกริยานะคะ พร้อมกับหลักภาษา หนังสือหลักภาษาที่ เล่มเขียวนะคะ เปิดไปเรื่องคำกริยาในหน้าห้าสิบนะคะเนี่ยเล่มเขียวเล่มนี้นะพร้อมกันไปเลยนะคะ ดูหนังสือไปด้วยแล้วก็ดูแบบฝึกไปด้วยเนาะจะได้ทำด้วยกันได้ หยิบดินสอหยิบปากกาขึ้นมาเลยนะคะทำพร้อมครูไปเลยนะคะ คำกริยาขึ้นเลยนะคำกริยาคือการกระทำหรืออาการของคนสัตว์นะคะแบ่งออกด้วยกันห้า ประเภทด้วยกันหนึ่งกริยาไม่ต้องมีกรรมมารับ หรืออากรรมกริยาเช่นนกบินไก่ขันน้ำไหลหรือสุนัขเห่าอันนี้พอเราพูดไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยนะคะว่าไม่ต้องมีกรรมมารับนะ ข้อสองกริยาที่ต้องมีกรรมมารับหรือสกรรมกริยาอันนี้ต้องเป็นมีกรรมมารับอย่างเช่นพ่อพ่อขับขับอะไรขับรถเห็นไหมรถก็เป็นกรรมนะคะน้องอ่านอ่านหนังสือนะหนังสือก็เป็นกรรมอย่างเงี้ยนะคะข้อสามกริยาต้องมีส่วนเติมเต็ม เออข้อนี้จะต้องมีอาศัยคำนามและคำสรรพนามด้วยนะเอามาเชื่อมประโยคกันเช่น คำว่าเป็นดุจคล้าย ตัวอย่างก็เป็นก็คือว่าเขาคล้ายพ่อหรือแมวคล้ายเสือ ข้อสี่กริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์นะคะอันนี้ก็เช่นคำว่าจะ อาจต้องควรนะคะแล้ว ก็ตัวอย่างก็เช่นน้ำอาจท่วม นะคะ เธอควรตั้งใจเรียนหนังสือ น้องนอนแล้วอันนี้คำอธิบายในหนังสือในหน้าห้าสิบห้านักเรียนเวลานักเรียนทำแบบฝึกนักเรียนก็ดูในหน้าสิบห้าไปด้วยนะคะเอามาตอบจะได้รู้ว่าเราควรเติมอะไรในแบบฝึกเล่มเขียวหน้าห้าสิบนะคะ ข้อเก้าลองมาดูเลย ให้นักเรียนตอบตรงตรงหรือของแต่ละแต่ละประเภทนะคะมันก็จะมีสกรรมกิยาอกรรมกิยาวิตถกิยาแล้วก็กิยานุเคราะห์เนาะอ้าวข้อหนึ่งลองมาดูข้อให้เรียนขีดเส้นใต้คำกริยาแล้วดูด้วยว่าเป็นกริยาชนิดอะไรนะนะคะข้อหนึ่งเนี่ยนักเรียนไปโรงเรียนตอนเช้าเรียนก็ลองลองหาดูซิว่าอะไรมันเป็นกริยาอ้าวเราก็เห็นแล้วว่าไปเห็นไหมไปไปไหน ไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยเป็นกรรมนะคะมีกรรมมารับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมมารับตอบ หรือเราตอบเราตอบส่วนข้างหลังนะคะส่วนข้างหลังก็คือสกรรมกริยานั่นเองข้อสอง คุณพ่อขับแล้วขีดเส้นใต้ตรงคำว่าขับ ขับอะไรขับรถรถก็เป็นกรรมมารับก็เป็นสกรรมกริยา ข้อสาม อะไรที่เป็นกริยาชอบนะคะ ชอบก็เป็นชอบอะไรชอบดอกไม้เป็นสกรรมกริยา คุณแม่ปรุงอาหารอยู่ในครัวปรุงเห็นไหมกำลังทำนั่นดูคำกริยาที่แสดงอาการออกมานะคะว่าอะไรบ้างที่เป็นแสดงอาการออกมามันมีด้วยกันสี่ สี่ประเภทด้วยกันนะเรียนดูดีๆนะทีนี้อ่ะปรุงปรุงอะไรปรุงอาหารอาหารก็เป็นกรรมเพราะฉะนั้นก็เป็นสกรรมกริยาซึ่งต้องมีกรรมมารับนะข้อห้า โปรดอ่ะโปรดละนั่นเองก็ไปดูที่โปรดเนี่ยมันอยู่ในประเภทอะไร อ่าเป็นกริยาช่วยกริยาช่วยอันนี้ก็คือกริยานุเคราะห์นะคะ ข้อหก ขีดเส้นใต้คำว่าเป็น ข้อเจ็ดขีดเส้นใต้ร้องไห้ข้อแปดขีดเส้นใต้คำว่านอนข้อเก้าขีดเส้นใต้คำว่าเห็นข้อสิบขีดเส้นใต้คำว่าไหลอ่านักเรียนก็เติมเองนะคะครูครูให้ขีดเส้นใต้ไว้ละให้คำไว้ละนักเรียนลองหาดูว่าข้างหลังควรเติมอะไรนะคะส่วนข้อสิบให้เรียนแต่งประโยคจากคำกริยาที่เขากำหนดมาให้ให้ตัวอย่างมาคำว่ากิน วัวกินหญ้าที่ริมรั้วเห็นไหมคะแล้วก็มีคำว่าใช้เล่นเป็นซื้อวิ่งนักเรียนก็แต่งประโยคเองนะคะง่ายๆแต่งประโยคสั้นๆพอไม่ต้องยากนักนะคะ อันนี้เวลานักเรียนทำแบบฝึกแล้วเนี่ยนักเรียนก็ดูในหนังสือหลักภาษาไปด้วยนะจะได้ทำได้นะคะแล้วก็ทำให้เสร็จนะลูกนะเสร็จแล้วนักเรียน ทำงานที่ค้างเก่าให้ด้วยนะคะส่งครูมาด้วยนะคะในอัลบั้ม วิชาภาษาไทยคุณครูมันทานะคะ ภาษาไทยก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน